สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่กับผมคิโมจังนะครับวันนี้อยู่กับภารกิจ supporter ของ Seven Knights Thailand นะครับ ก็เป็นภารกิจที่ 2 ของเดือนเมษายนนะฮะแต่ว่าลงคลิปจะคาบเกี่ยวกับเดือนพฤษภานั่นเองนะครับก็หลายๆคนอาจจะพอทราบไปแล้วนะเกี่ยวกับระบบ Limit Break ด้วย soul นะครับหรือการหา soul ต่างๆแต่วันนี้เราจะมาย้ำเตือนให้เข้าใจกันนะฮะตามคอนเซปต์ของ supporter นะครับซึ่งจะช้ากว่าคลิปหลักนิดหน่อยนะครับก็คิดว่าเป็นการทวนแล้วกันนะฮะก็สำหรับ soul เนี่ยก็จะแบ่งเป็น3สีนะครับจะมีสีแดงนะครับสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับ soul แต่ละหน้าที่เนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ ซึ่งก็จะได้จากการสำรวจนะครับ soul เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับตัวละครที่เลเวล34ขึ้นไปนะครับอย่างตัวละครเลเวล32หรือ30เนี่ยก็จะไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู30 32ก็ไม่มีเห็นปะนะฮะ6ดาวก็ไม่มีนะครับก็จะมี34ขึ้นไปก็จะมีทุกตัวเลยเนี่ยตัวอื่นก็มีนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยก็ทำกล้าหาญอยู่นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะฮะก็เนี่ยคร่าวๆก็คือจะแบ่งเป็น3สีนะฮะเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับสีเหลืองจะเป็นเลือดนะครับ สีแดงนะครับจะเป็น speed นะครับแล้วก็สีฟ้าจะเป็น def นะครับซึ่งสีแดงก่อนจะเป็น speed เนี่ยจะเป็นบวกโจมตีทั้งหมดนะครับก็จะมี soul เม็ดย่อยอยู่3เม็ดนะครับ ก็ใช้ทั้ง3เม็ดตามจำนวนที่บอกนะครับก็ไล่ขึ้นมาตามเส้นนะฮะ1 2 3 4 5และ6นะครับ5เม็ดเล็กถึงจะไปถึงเม็ดใหญ่ได้นะครับ เนี่ยอย่างอันนี้นะครับถ้าผมครบช่องนี้ปั๊บผมยัด ผมก็จะมาถึงช่องที่6ที่จะเป็น speed ได้ซึ่งก่อนหน้านั้นจะเป็นโจมตีทั้งหมดนะครับส่วนกรณีของ def นี่คือเป็น def ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับกรณีของ HP ก็เช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเมื่อคุณทำหมดครบ3 4ก็ครบทุกช่องนั่นเองนะครับก็จะได้ speed 1นะครับนี่คือผลรวมทั้งหมดนะครับ Attack 150ครับ Defense 100 HP 300นะครับ Counter Rate 10นะครับ Critical Rate 15นะครับนี่คือ stat เต็มที่ของ1แต่ละ1ตัวนะครับ ก็ถามว่าการทำอย่างนี้มันคุ้มไหมก็แล้วแต่มุมมองนะฮะก็ใช้แต่กุญแจเท่านั้นเองไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินสดหรืออะไร ที่มันวุ่นวายเลยนะกุญแจเหลือคุณก็สามารถจะทำได้นะครับอย่างวันนี้ผมยอมรอทำคลิปนะฮะ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นภาพก็จะมี8ชั่วโมง12ชั่วโมง24ชั่วโมง36ชั่วโมงซึ่งแต่ละอันก็จะต่างกันอย่าง8ชั่วโมง3ครั้งเนี่ยใช้9กุญแจอันนี้จะกลายเป็น15กุญแจก็คือลงชั่วโมงเยอะๆเนี่ยมันจะใช้กุญแจเยอะกว่าแต่ว่าข้อดีของมันคือคุณจะไม่ลืมมาเปลี่ยนเช่น8ชั่วโมง กดเที่ยงคืน8โมงเช้าต้องมาเปลี่ยนบางทีตื่นสายสัก10โมงเนี้ยเวลาหายไปละ2ชั่วโมงนะครับถ้าคุณเน้นปริมาณของไม่แคร์กุญแจคุณก็กดชั่วโมงเยอะๆไปก็ได้แต่ว่ามีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับอย่าง3เม็ดเนี่ย มันมีความต้องการที่ไม่เท่ากันนะครับ จากความเห็นส่วนตัวนะครับ ข้อมูลทางสถิติไม่มีให้ดูนะครับ อย่าง3สีเนี่ยนะครับ เม็ดเล็กเม็ดกลางเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดใหญ่เนี่ย8ชั่วโมง ในเวลาที่เท่ากันนะฮะ8ชั่วโมง สมมุติ8ชั่วโมง3ครั้งกับ24ชั่วโมง1ครั้ง8ชั่วโมง3ครั้ง จะได้เม็ดใหญ่เยอะที่สุดนะครับ ในบรรดาเนี่ย8 12 24 36เนี่ยนะครับ ส่วน36เนี่ยจะได้คุ้มตรงเม็ดเล็กกับเม็ดกลางนะครับ เม็ดใหญ่ถ้าคิดตามค่าเฉลี่ยจะน้อยกว่า8ชั่วโมงอยู่นะครับ นั่นคือข้อสังเกต ถ้าคุณขาดเม็ดใหญ่เยอะคุณก็มาไล่กดเป็น8ชั่วโมงตอนหลังก็ได้นะแนะนำกดเต็มชั่วโมงไปก่อนนะครับ ต่อไปเราจะพาวิธีไปกดกันนะครับ ป้าบเข้าไปนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับอันล่างเป็นสีแดงนะครับ เขาบอกว่าเงื่อนไขเนี่ยก็คือคุณใส่เงื่อนไขตามนี้เลย ใส่1สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ตัว6ดาว1ตัวฮีโร่เลเวล30ขึ้นไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องบวก5ก็ได้นะครับ แล้วก็เลเวลรวมทั้งทีม90ขึ้นไป แต่กรณีของผมเนี่ย ผมเป็นพวกประเภทแบบ เขาเรียกว่า มีความเชื่อนะฮะ เดี๋ยวกดเอากุญแจก่อน มีความเชื่อแบบแปลกๆอยู่ ก็คือว่ายิ่งยัดเลเวลเยอะเหมือนของมันจะได้เยอะกว่านิดหน่อย นิดหน่อยนะ ขอย้ำว่านิดหน่อยนะครับ ดังนั้นโซแดงเนี่ยผมจะยัด ที่ดีที่สุดของผมไปเลยครับ ก็คือยัดพวกตัวเลเวล46ไปเลยนะ ของไม่เกี่ยวนะ อย่างในเงื่อนไขเนี่ยมันจะบอกเลเวล30 6ดาวขึ้นไปเลเวลรวม90 จริงๆใส่แค่นี้ก็เกินแล้ว แต่ว่า ตัวเหลือก็ยัดไปแล้วกันนะฮะ เผื่อมันจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ของดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ พอเสร็จแล้วก็กดส่งไปสำรวจนะมีกุญแจพอเรียบร้อยปึ๊บนะครับ ก็ตามเวลานะครับ เราก็กดใหม่นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเม็ดเหลืองก็เช่นเดียวกันนะครับ แนะนำถ้าขุดทั้ง3สีนะฮะ เพราะว่า มันจะได้ไว้ทำหลาย ๆ ตัวก็ได้ เช่นคุณจะเอาสีเหลืองสีฟ้าไปทำอีวานคาริน หรือ สีแดงมาทำกล้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ หรือถ้าคุณจะทำตัวเดียว3สีเพื่อหวังโบนัส ก็โอเคอยู่นะครับ อย่างผมเนี่ยเล่นเป็นคอนเซปต์ตัวเดียวไปเลยนะครับ เพราะว่าผมเล่น main ทีม speed นะ ทีมถึกก็เลยผมยังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อไปไปดูวิธีการ limit break นะครับ แบบคร่าวๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยแดงผมไม่พอ limit ใช่ไหมไปดูเหลืองพอป่ะ การ limit จะต้อง limit ตามเส้นนะครับ นี่เช่นอันนี้คุณจะทะลุมานี้ไม่ได้ คุณต้องดูเส้นหนา เส้นเทาเนี่ยนะครับ อันนี้ limit ได้ กดเข้าไป อุปกรณ์ครบ ทั้ง3อย่างนะใช้ทองกดนะ สีฟ้าก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างอันนี้ผมจะเหลือแค่อย่างละ2อันนี้คือขุดตั้งแต่ตอนที่ระบบมันเข้ามานะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ Subscribe นะฮะหรือเสนอแนะเกี่ยวกับระบบโซยังไงนะครับ ใครลองแล้วกี่ชั่วโมงที่คุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่าราคากุญแจนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะฮะแล้วก็ภารกิจ Seven Knights Supporter นะครับ ครั้งนี้ก็คงจบลงไปด้วยดี แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปกดดูเนื้อเรื่องตอนที่ 2 กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วนะครับ ที่เพจ Seven Knights Thailand Official นะครับ ช่องนะฮะไม่ใช่เพจนะครับ ของทาง YouTube เลยของช่องหลักนะครับ ที่ใช้ stream สดนั่นแหละนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้ก็มีเนื้อเรื่องตอนที่ 2 แล้วพวกเนียอะไรพวกนี้มาแล้วนะฮะในเรื่องนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผมเจอกันครับผม สวัสดีครับ